ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูสับนะคะ อันนี้เป็น น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่ไปเลยเนาะ นะเครื่องก๋วยเตี๋ยวก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าเป็นหม้อใหญ่นะ หม้อใหญ่ก็จะหมูประมาณนี้นะคะ หม้อใหญ่นี้ใช้หมูประมาณ 3 โลนะคะ เพราะเป็นหมูสับนะคะ เพื่อนๆ เป็นหมูสับนะคะ เครื่องก๋วยเตี๋ยวก็ประมาณนี้ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นหมูสับนะคะ เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อนๆนะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาล แล้วก็เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะใส่หมูไปด้วย นะคะ ใส่หมูไปด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ รสดีหรือคนอก็ได้นะคะ แต่เครื่องก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วขาวน้ำตาลเนี่ย เราจะปรุงในนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะอันนี้เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวที่เราจะใส่หมูสับนะคะ เพื่อนๆเนาะ สำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ยากนะคะนะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ ให้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วเนาะ
ค่ะเอาไปพักไว้เดี๋ยวก็เหลือง
ประมาณนี้ ให้เหลืองหน่อยๆนะคะ ให้เหลืองหน่อยๆดูอย่าให้ไหม้นะคะ นะนี่เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ต้องใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ เพื่อนๆถึงจะอร่อยนะคะ ใครที่อยากทำก๋วยเตี๋ยวจำหน่ายนะคะ หรือทำกินนะคะ เพื่อนๆก็ดูไว้ ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกดิบนะคะ ที่เราจะใช้ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ ค่ะอันนี้เป็น ถั่วงอกนะคะเอาไว้ใส่ ก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้ ก็เป็นต้นหอมผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีเนาะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ต้นหอมผักชี ถั่วงอกต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะตอนนี้ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะมีเหลือง มีขาวนะคะที่เราลวกเสร็จแล้วเราก็จะ เอา กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวนะคะที่เราเจียวไว้แล้วก็มาใส่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือสูตรใช้สำหรับ คนกินเยอะๆนะคะเพื่อนๆเนาะ สูตรนี้นะ รับรองอร่อยแน่นอนเลย เส้นลวกนะคะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ลวกเส้น ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ค่ะตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็ ตักน้ำนะคะตักน้ำใส่ลงไปนะคะ ตักน้ำใส่ลงไปแบบนี้เลย นะคะ
ว่าไงครับ
ทำไมคะลูก
ตุ้มตามมันทำขวดน้ำหนูหายไป
มีเหลืองลูกชิ้นหมูสับนะคะวันนี้น่าอร่อยมากๆเลย มีเหลืองลูกชิ้นหมูสับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆดู